เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Fight of America นะครับ EP ที่1 episode ที่1นะครับ นี่ว่าผม โอเค นะครับ เริ่มแรกมาถ้าเราโหลดเกมนี้แล้วเราเข้าเกมนี้มา เราจะเห็นว่ามีกองตังอยู่นี้แล้วก็เก็บเลย เรา ได้มีลูกศรชี้ไปทางนี้แล้วก็ ชี้เลย <coughs> นี่ครับ กดต่อสู้เลย แล้วก็ไปยึดธงเลยครับ ทำโดนอะไรเลย กดการกระบาด ตุ้ม อัปเกรดอาวุธในเริ่มต้น อัปเกรด เพิ่งอัปเกรดเยอะเกินไปนะครับ ตรงนี้เหรอ โอ้ย โทษนะครับ ตรงนี้ดีกว่า เส้นรอบวงมันเยอะกว่า ต่อสู้ เราจะตังกันไปก่อนนะครับเราอย่าเพิ่งอัปเกรดเยอะ ตัวนี้จะอึดหน่อย กระปามาแล้ว เราต้องเก็บตังค์ให้ได้มากที่สุดนะครับ อย่า เขาก็จะมีเตือนนะครับถ้าชนศัตรูเลือดก็จะลด ไม่ นี่คือการฝึกนะครับ เกรดป้อมแล้วหนึ่ง ป้อมแล้วสอง ที่ต้องเตรียมเงินมาเยอะๆ ก็เพราะสิ่งนี้นะครับ เอา โอ้ย ตอนนี้เลือดเรายังน้อยอยู่นะครับ เราต้องใช้ป้อมแค่หนึ่งป้อมแค่นั้นนะครับ เพื่อประหยัดตังค์ อันนี้อะไร โอ้ Freedom Fighting หิน อันนี้โหลดมา 70% เลย ให้ปืนกลมาให้ปืน M16 มา และให้ผ้าคลุม USA ด้วย เห็นไม่มีโฆษณาให้เงิน 500 เสียแค่ 50 บาท เสียเป็นดอลลาร์บ่นะไม่รู้เลย นี่เราก็จะได้ถ้าเราเลือกเสร็จแล้วก็จะได้ฟรีตรงนี้ สร้างไว้ตรงนี้เพราะมีเส้นลำโพงที่เยอะมาก มันจะเป็นชื่อของมันอยู่นะ อัปเกรด อัปเกรดปืน และ XP ใน damage ก็จะเป็น 3.5 นะฮะ ระยะแรง ฟีดแรง 2.9 นะ 2.3 นะฮะ และ จิซิน ระยะ 5 โอ้ยมันตลอดเลย โอ้ย เราต้องอัปเกรดป้อมปืนด้วยครับเพราะว่าด่านนี้จะยากเป็นพิเศษ นี่ตอนนี้จะอึดเป็นพิเศษ ไป ว้าวสบายมากขึ้นเยอะเลย ลองอัปเกรดให้เป็นขั้น3เพราะจะมีบอสออกมา โอ้ตัวนี้ก็ถึกมาก ถึกเป็นพิเศษนะ ตัวนี้เราต้อง ตายตายตายโอ้ เขาชอบอะไรกัน เราสามารถซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ซื้อ70โอ้เป็นไฟฟ้า เพิ่ม damage ให้หน่อย ขาด6 บาท โลอัพ นี่แล้วด้านหน้าเราก็จะมีตัวนี้แล้ว โอ้ยยืดเส้นยืดสาย โอ้บอสใจมา ไม่ใช่ตอนนี้นะเพื่อน คลิปนี้จะทำทุกวันนะครับ เพราะมันเป็น episode แล้วก็ EP ด้วย นู่ เดี๋ยวทำไปก่อนอีกนะ ชมหน่อย เราอัปเกรดตัวเองกัน เลือดเพิ่มขึ้น นี่ ต่อ ตุ้ม ตุ้ม บอสเนี่ย ที่ฉันทำให้มันเป็นร่างทองได้ไง ถึงตัวรับแรงกระแทก มันมาแล้ว ทำการว่าไงนะ กำจัดมันให้ได้ ก่อนที่มันจะเข้าศาล ตาย ถ้าเราฆ่ามันได้เราก็จะได้เงิน50กับ ฮะ กลับมาแล้วเหรอ
เอา มาแลกตังค์
โอ้ตังค์ไม่พอ ตังค์เหรียญไม่พอ โอ้โห ไปกันต่อ
กินข้าวยัง
กินไก่รวนย่า อืม โอ้ เกือบตุย
อาบน้ำอ่ะ
ยัง ว้าวเราได้จุดกัน จะยิง3 นัด แถมแรงด้วย เดี๋ยวเราจะ ผ่านแค่5ด่านก็พอนะครับเพราะมันยากมาก ยังไม่ต้องอัปเกรด อะไรให้อัปเกรดไหม ไม่มี นี่ชาร์จแรงมาก ถ้าโตเต็มๆนี่คือ21นี่ อัพทีนึงก็ได้ เราดูชุดกันก็อาจจะดีก็ได้ โดนประกัน ว้าแหลกแหลกแหลก